สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง PB2418ONTOUR กันอีกแล้วค่ะ ห่างหายจากการรีวิวไปเป็นเดือนเลยค่ะ ล่าสุดมีโอกาสได้ไปออกทริปทางภาคเหนือมา เราเลยได้กลับมารีวิวให้เพื่อนๆรับชมกันอีกครั้งค่ะ สำหรับ EP นี้คือ EP ที่ 65 เราจะพาเพื่อนๆไปชมอุทยานแห่งชาติสาละวิน จังหวัดแม่ฮ่องสอนกันค่ะ ทางเข้าอุทยานแห่งชาติสาละวินจะอยู่บริเวณสามแยกพิพิธภัณฑ์แม่สะเรียง เมื่อเราขับมาถึงบริเวณพิพิธภัณฑ์ให้เลี้ยวเข้าสู่ถนนหมายเลข 1194 จากนั้นก็ขับตรงต่อไปตามทางแล้วเข้าสู่ถนนหมายเลข 4005 ระยะทางรวมประมาณ 7 กิโลเมตร เราก็จะถึงบริเวณที่ทำการอุทยานค่ะ สามารถตั้ง GPS แล้วขับตามมาได้เลยค่ะ ไม่หลงแน่นอน ระหว่างทางอุทยานจะมีป้ายบอกทางเป็นระยะระยะเลยค่ะ คลิปนี้เราไปมาเมื่อวันจันทร์ที่ 24 ตุลาคม 2565 ข้อมูลหรือสถานที่บางอย่างอาจมีการปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลง ยังไงรบกวนติดต่อสอบถามข้อมูลปัจจุบันกับทางอุทยานแห่งชาติโดยตรงอีกทีนะคะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงบริเวณด่านเก็บเงินแล้วค่ะ ก็ลงรถแล้วก็เข้าไปติดต่อเจ้าหน้าที่บริเวณด่านเพื่อจ่ายค่าธรรมเนียมต่างๆกันก่อนนะคะ ค่าเข้าผู้ใหญ่คนละ 20 บาท ค่าเข้าเด็กคนละ 10 บาท ค่าเข้ารถจักรยานยนต์คันละ 20 บาท ค่าเข้ารถยนต์คันละ 30 บาท สามารถขอปั๊มตาประทับสมุดพาสปอร์ตอุทยานได้บริเวณด่านเก็บเงินเลยนะคะ ที่นี่คิดค่ากางเต็นท์หลังละ 30 บาทนะคะ
นี่นะคะ พอเราเข้าจากบริเวณด่านเก็บเงินมานิดเดียวนะคะ ก็คือจะเจอลานทางด้านขวามือก่อนนะคะ จะเป็นลานหญ้ากว้างๆ เป็นพื้นที่ประกอบอาหารปิ้งย่างนะคะ จะงดกางเต็นท์บริเวณนี้นะคะ ก็จะมีเป็นโต๊ะมานั่งตรงนู้นอยู่ 3 โต๊ะนะคะ แล้วก็จะมีมุมสำหรับล้างภาชนะให้ด้วยนะคะ อยู่ตรงด้านหน้านี้นะ แล้วก็เดินลงไปข้างล่างตรงนั้นมีห้องน้ำด้วยนะคะ แล้วพอเลยตรงบริเวณพื้นที่ประกอบอาหารปิ้งย่างมานิดนึง เราจะเจอ3แยกนะคะ ถ้าเราเลี้ยวไปทางขวานี้นะคะ จะเป็นบริเวณ ทางไปบ้านสารวิน 104 105 แล้วก็บ้านสารวิน 101 นะคะ แล้วก็ถ้าเราตรงไปทางนี้จะเป็นทางไปบ้านสารวิน 102 และบ้านสารวิน 103 นะคะ ส่วนทางด้านขวามือตรงนี้ ลานหญ้าที่เห็นนี้นะคะ จะเป็นบริเวณลานกางเต็นท์นะคะ ลานแรกนี่ก็จะต้องเรียกว่าเป็นลานฮอละกันนะคะ เพราะว่ามีพื้นที่สำหรับจอดเฮลิคอปเตอร์อยู่นะคะ ลานฮอก็ ค่อนข้างกว้างใหญ่อยู่นะคะ กางได้เยอะมากๆเลย รถก็จอดประมาณตามไหล่ทางด้านข้างเนี่ยค่ะ ตามแนวกั้น ริมๆนี้ได้อยู่นะคะ แล้วก็ตรงบริเวณลานฮอนะคะ มีจุดทิ้งขยะอยู่ด้วย ฝานี่เป็นปูนนะคะ ค่อนข้างหนักนะ ยกลำบากให้อยู่หนักมาก แต่ว่า ดีตรงที่ว่าป้องกันน้องหมาได้ เพราะว่าที่นี่น้องหมาค่อนข้างเยอะมากนะคะ แล้วก็นี่บริเวณเสาตรงนี้นะคะ เสาไฟส่องสว่าง ข้างในจะมีเป็น ปลั๊กให้พ่วงใช้ได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็มีอยู่1เสานะ อันนี้มุมกางเต็นท์ของเรานะคะ วันนี้ที่มาเป็นเมื่อคืน วันจันทร์ที่ 24 ตุลาคมนะคะ ก็เหมาลานไปเลยนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องน้ำจะมีอยู่2จุดนะคะ คือตรงด้านล่างอันนี้ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเดินไปดูด้านในห้องน้ำกันนะคะ หน้าห้องน้ำก็จะมีพื้นที่สำหรับสูบบุหรี่นะคะ มีถังขยะ ข้างหน้าก็จะมีอ่างล้างมือแล้วก็กระจกนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นสุขาหญิง ก็จะมีกระดาษทิชชู่ไว้บริการนะคะ มีทั้งหมด 6 ห้องนะ ก็คือจะมีห้องแรกเนี่ยจะเป็นห้องอาบน้ำอย่างเดียวนะคะ 1 ห้อง แล้วก็อีก 5 ห้องจะเป็นห้องสุขา อย่างเดียวนะคะ จะเป็นแบบชักโครก อันนี้ห้องที่2นะคะ อันนี้ ห้องที่3ห้องที่4นะคะ แล้วก็อันนี้ห้องที่5แล้วก็ห้องสุดท้ายนะคะ ห้องที่6แล้วก็เดินต่อไปด้านหลังเนี่ยจะเป็นฝั่งสุขาชายนะคะ ตรงข้างหน้าก็มีอ่างล้างมือมีกระจก แล้วก็ฝั่งห้องน้ำผู้ชายนะคะ จะมีห้องน้ำสำหรับผู้พิการ รถเข็น คนท้อง ผู้สูงอายุด้วยนะคะ ข้างในก็มีเป็นราวจับ มีฝักบัวให้อาบน้ำ แล้วก็มีเป็นชักโครกนะคะ ส่วนห้องน้ำฝั่งผู้ชายเนี่ยจะมีทั้งหมด 5 ห้องนะคะ ห้องที่1ก็จะเป็นห้องอาบน้ำอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ห้องที่2 ห้องสุขาอย่างเดียว ห้องที่3ก็เป็นห้องสุขาอย่างเดียวนะคะ ห้องที่4ค่ะ แล้วก็ห้องสุดท้ายห้องที่5นะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ย จะมีโถปัสสาวะไว้บริการด้วยนะคะ แล้วก็ด้านข้างห้องน้ำจุดแรกนะคะ จะมีทางเดินขึ้นไปตรงนี้ ก็จะเป็นห้องน้ำอีก1จุดนะคะ เดี๋ยวเดินพาไปดูด้านในกันค่ะ ก็จะเป็นแบบ2อาคารแยกกันนะคะ ด้านซ้ายเป็นของผู้หญิง แล้วก็ด้านขวาเป็นของผู้ชายนะคะ มุมนี้นะคะก็จะเป็นอ่างล้างมือและกระจกนะคะ อันนี้ห้องที่1จะเป็นห้องอาบน้ำอย่างเดียวนะคะ ห้องที่2เป็นห้องสุขาอย่างเดียวค่ะ ห้องที่3ก็เป็นห้องสุขาอย่างเดียวนะคะ ส่วนห้องสุดท้าย จะเป็นห้องน้ำสำหรับผู้พิการนะคะ ก็จะเป็นแบบชักโครกแล้วก็มีราวจับด้วยนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะเป็นห้องสุขาชายนะคะ ก็จะมีเป็นอ่างล้างมือและกระจกนะคะ มีโถปัสสาวะ แล้วก็มีเป็นห้องอาบน้ำนะคะ แบบฝักบัว 2 ห้องนะคะ อันนี้ห้องที่1 แล้วก็อันนี้ห้องที่2นะคะ แล้วก็มีเป็นห้องน้ำ ผู้พิการนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบชักโครก มีราวจับเช่นกันค่ะ แล้วก็อันนี้ เป็น ห้องสุขาอย่างเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องสุขาอย่างเดียวนะคะ แล้วก็พอเราเดินต่อจากห้องน้ำจุดที่2เมื่อกี้มานะคะ ตรงนี้จะมีเป็นบริเวณศาลา อยู่ด้วยนะคะ ถนนภายในอุทยานเนี่ยจะแบบเป็นการวิ่งสวนทางกันนะคะ เพราะฉะนั้น ต้องระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าถนนแคบ อันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในอุทยานแห่งชาติสาละวินนะคะ บริเวณอาคารที่มีธงชาตินะคะ จะเป็นบริเวณที่ทำการอุทยานแห่งชาติสาละวินนะคะ ตรงข้ามกับที่ทำการนะคะ ลานหญ้าตรงนี้จะเป็นบริเวณที่จอดรถนะคะ ในอุทยานแห่งชาติสาละวินเนี่ยมีบ้านพักไว้บริการนะคะ แต่ว่าบางหลังเนี่ยเขาก็จัดไว้ให้เจ้าหน้าที่นอนพักนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นแค่บางหลังที่เปิดให้นักท่องเที่ยวจองมานอนได้นะคะ ยังไงก็ ถ้าใครสนใจลองโทรสอบถามโดยตรงกับทางอุทยานแห่งชาติสาละวินอีกทีนะคะ เดี๋ยวจะลงเบอร์ไว้ให้ค่ะ จอดรถเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินลงมาบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณโซนลานกางเต็นท์นะคะ ก็คือ เดินลงไปบริเวณลานฮอลล์นะคะ ที่เรา ถ่ายให้ดูตอนที่เข้ามาจากด่านตอนแรกนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าบริเวณไหล่ทาง ตรงข้างลานฮอลล์ตรงนั้นที่จอดเต็มใช่ไหมคะ ก็คือต้องวนมาจอดด้านบนตรงข้ามกับที่ทำการ แล้วก็ค่อย เนี่ยค่ะ เดิน ข้ามสะพาน ไม้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้าย จะมีบันได ลงไปที่บริเวณลานหอได้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นอ่างน้ำ มีวิวเขามีหมอกเลี่ยๆด้วยนะคะ เมื่อคืนฝนตกเช้านี้ก็เลยยังดูมืดๆอยู่หน่อยนะคะ ถ่ายออกมาอาจจะ ภาพ มืดๆนิดนึงต้องขอโทษด้วยนะคะ